รายการนี้เป็นการสาธิตการใช้เครื่องมือค้นหาหุ้น และส่งคำสั่งซื้อขาย Auto Order ด้วย Finansia HERO เพื่อให้นักลงทุนได้มีความรู้ความเข้าใจจากการซื้อขายจริง ซึ่งได้บันทึกเทปไว้ล่วงหน้า มิได้เป็นการชี้นำหุ้นแต่อย่างใด
พี่ต้นครับ
ครับ
อยากจะได้หุ้นที่ run trend สักสามร้อยเปอร์เซ็นต์สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ต้น
โอ้ เอาสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอาก็ซื้อทั้งทีเอาให้คุ้มพี่ต้น
เอาให้คุ้มใช่ไหมอืม
ซื้อปุ๊บปิดจอแล้วเปิดอีกทีกำไรขายเลยไปเที่ยวสองเดือนจบ
ได้จัดไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะจากการกรอง
ครับ
volume นะหุ้นตัวเอาจิ๋วๆดีไหมวันนี้
ได้จิ๋วเลยพี่ต้น
เอาหุ้นจิ๋วๆดู
ใช่เลย
เอาใจคนที่แบบอยากได้หุ้นตัวเล็กๆบ้าง
ครับ
นะครับ แต่ว่าเราจะ run trend ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย คงต้องใช้ HERO Strong Trend แล้วล่ะ
เบอร์หนึ่งของเราเลยตัวนี้นะครับ
อ่า โอเค เป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ
ครับผมอ่ะ
หน้าที่เราจะพานักลงทุนไปใช้นะครับ แน่นอนฮะ
ครับ
อันนึงคือชาร์ตละ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เราใส่ Strong Trend เข้ามานะครับ
อ่า
อ่า แล้วเราก็มาดูหุ้นที่เราจะใช้ในหน้าของฟีเจอร์ Finansia HERO นะครับ
ครับ
เราจะใช้ตัว Price Up Down Analysis
ใช่ แล้วก็เอามาใส่เหรียญพันสี่อยู่ทางซ้ายมือ
อ่าพันสี่นะนะครับนะครับ
ครับ
ก็เราสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เลือกเลยครับว่า เอ๊ะ เราเอาหุ้นที่เป็นหุ้น up นะครับ หุ้นขึ้น
ครับ
แต่ว่าเราขอกรองด้วย volume นิดนึงนะครับเอาสักวันนี้มากกว่าหนึ่งล้านละกัน
ครับผม
แล้วก็ราคาหุ้นจิ๋วใช่ไหม
อ่า ใช่ครับพี่ต้น
อ่า ต่ำสตางค์เดี๋ยวเราข้ามไปก่อน เอาสักบาทถึงบาทเก้าเก้าแล้วกัน
ก็คือหุ้นหลักบาทเป็นหุ้นจิ๋วเพราะว่าขับเคลื่อนง่าย
อ่า ครับ
แล้วก็เวลาขยับทีนึงเนี่ย
อืม
เปอร์เซ็นต์มันเยอะครับพี่ต้น
ถูกต้อง
มันทำให้เกณฑ์เยอะมันก็เลยแบบเห็นทีโอ้
อ่า ได้หลายเปอร์เซ็นต์
ได้หลายเปอร์เซ็นต์ครับ
นะ ตรงตามคอนเซ็ปต์อย่าง
ใช่ซึ่งตัวฟีเจอร์เนี่ยสามารถกรองได้นะครับว่าทั้งหุ้น up หุ้น down เทียบวันนี้หรือเทียบ สองสาม วันก่อนได้สูงสุดเนี่ยสามสิบกว่าวันเลย
ครับ นี่เราเทียบได้ตรงนี้อยากจะเปลี่ยนเทียบ
ใช่ผมอ่ะแล้วลองใส่หกสิบดูดิ
อ่าหกสิบปึ๊บ
มันเขาจะบอกว่าได้สูงสุดสามสิบวัน
อ่าสามสิบ ก็คือเทียบในรอบหนึ่งเดือน
ใช่ครับทีนี้ถ้านักลงทุนอยากจะดูฟีเจอร์นี้แบบละเอียดนะผมแปะในแคปชั่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ โอเคอ่า
โอเคครับ
นี่พอแค่หนึ่งวันพอนะครับให้ดูว่าเป็นยังไงนะ
ครับ
แล้วก็ราคาเนี่ยเรามาละนั่งไล่ดูว่า key ของเราคือ เดี๋ยวจะกดนะครับ ตัวหุ้นแต่ละตัว แล้วก็ดูกราฟกับ Strong Trend ว่าเป็นยังไง
ใช่ครับผม Strong Trend ก็คือหุ้นใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีแรงซื้อเข้ามาสูงกว่าเมื่อวานนี้แล้วมีแท่งเขียวของ
อ่า ครับ
Hero Strong Trend ด้วยเนี่ย
อ่า
สะท้อนว่าแรงซื้อเนี่ยชนะแรงขายในระยะกลางเราถือว่าเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นพอจะ
ครับ
run trend ได้อ่า
อย่างนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ นี่ Strong Trend มานะ
ครับ
ราคา อุ้ย เบรกด้วยอะไรเงี้ย อ่ะ เราอาจจะสนใจละ
ครับผม
นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะ ตัวแรกนะเข้ามาก็
แต่ตัวที่หนึ่งอุ๊ยจริงๆก็ดูดีนะพี่ต้น
ซีอาร์ดี นี่ก็น่าสนใจนะครับเพราะ
ใช่เดี๋ยวลองดูภาพยาวๆไปพี่ต้นว่าก่อนหน้านี้เป็นไงมาบ้าง
ปึ๊บยาวๆ โอ้ เป็น Up Trend นะ ก็คือขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ช่วงนี้
อ๋อ ก็คืออยู่ในช่วงของโซน sideway
ถูกต้องนะครับ
ที่ขึ้นมาแต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ
โอ้ sideway รอบนี้นะ
low เนี่ยพักตัวสูงขึ้นอยู่เนาะพี่ต้น
อ่าใช่ครับ
อืมครับ
อันนี้ก็น่าสนใจ
อ่าถือว่าดูดี
แล้วก็ Strong Trend เข้าเงื่อนไข
ครับผม
นะครับ อ่าบรูค อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้สวยนะครับนี่
เฮ้ยโอ้โหพี่ต้น
นี่ตีไว้ตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ย
ครับแล้วก็ภาพ
อ่าวันนี้
ภาพยาวๆเลยนะเป็น
ครับ
Up Trend ชัดเจนนะครับผม
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการพักตัว
อืม
ทีนี้การพักตัวเนี่ยเหมือน sideway down ใช่ไหมพี่ต้น แต่วันนี้มีการ confirm ตรงที่บรูคนะครับผม เราไปดูช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคมพี่ต้นเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยขึ้นมาทดสอบสองครั้งด้วยกัน
อืม หนึ่งครั้ง
อ่า หนึ่งครั้ง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง
ก็ยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยก็เหมือนจะ
เออ
คือไม่ได้แบบชนแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หล่นแบบสองครั้งแรก
ครับ
นะไม่ได้หล่นแบบสองครั้งแรก อันนี้แบบเบรกขึ้นมาด้วย พร้อมกับ strong trend เริ่มมีแรง support มา เอออันนี้
มันสะท้อนว่ามีการกลับตัวในระยะสั้นๆนะอืมแล้วถ้าเกิดกลับตัวในระยะสั้นแล้วติดเป็นเทรนเนี่ย
ครับ อ่า อย่างนี้
เรานี่ก็ถือว่าได้หุ้นเกาะเทรนเขาเรียกว่าได้หุ้นเกาะเทรนช่วงที่เขาพักระหว่างทางเสร็จพอดี
ครับ
ช่วงที่เขาพักเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเลย พอเออเราเห็นว่าเฮ้ยพักเสร็จแล้วมีการเบรกกรอบสะสมแล้ว
อืม อืม
เราก็ลุ้นว่าการจะกลับเพื่อขึ้นต่อเพราะว่าแบบนี้เป็นการจบรอบการพักเพื่อไปต่อ
อืม
อันนี้ก็ได้นะพี่ต้น
ก็เอาตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ
เฮ้ยได้ไหม
ตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้ได้เลย
เนาะ
เพราะว่า อ่า เราเห็นว่ามันเบรกพอดี
ครับ
Strong Trend ก็มาหนุนด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นการขึ้นแล้วก็จบรอบการพัก
ครับ
แล้วก็
แล้ววันนี้
ลุ้นว่าขึ้นรอบใหญ่ ถ้าขึ้นรอบใหญ่ได้จริงๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าโอ้ มีโอกาส สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะได้
แล้วตอนนี้ที่เราอัดรายการอยู่ครับพี่ต้น ช่วงมันเที่ยงสิบสามนาที
วันอังคาร
Volumn เนี่ยสูงกว่าเมื่อวานทั้งวันแล้วพี่ต้นแล้วเบรกเปลี่ยนกรอบด้วย
ครับ ครับ อ่า อันนี้น่าสนใจ
อันนี้ถือว่าดีเลยอ่ะเราไป
เหมือนเบรกพร้อม volume ใช่ไหม
ใช่เลยครับพี่ต้น
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราดู ซี อาร์ ดี ตอนแรกกับตัว Book เนี่ยนะครับ ซี อาร์ ดี นะ อ่า ก็จะเห็นว่า
ครับ
เอ้ย ตัวสองตัวนี้น่าสนใจ
น่าสนใจทั้งคู่เลยนะใช่
น่าจะทั้งคู่นะครับเรา เราจะเอากี่ตัวดีฮะ สองตัวเลยมันดีไหมฮะ หรือว่าเอาแค่ Book ตัวเดียว
รู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดู time frame ย่อยของ ซี อาร์ ดี เพราะเราเห็นการพักตัวในระหว่างวันมาแล้ว
อ่า อืม
ทีนี้การพักตัว อุ๊ยพักตัวก็ยังพักตัวดูดีอีก
โห
เพราะว่าพักตัวแบบ
เบรกขึ้นไปนะ
ใช่ พักตัวแบบ สิบห้า นาทีประคองแนวรับแนวต้านเลยครับพี่ต้น
เนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่า strong trend เริ่ม ไม่ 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 ไม่มาตั้งนานนะครับวันนี้แบบอยู่ๆมาแบบต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับ
ใน time frame สิบห้านาที
ถือว่าดูดีเลยนะเนี่ย ซี อาร์ ดี อ่ะ ถ้างั้นเรา
อ่า จัดไปไหม
มันได้ทั้งคู่เลยครับพี่ต้น อ่ะ เราจัดคู่เลย
ต้องจัดสองตัวเลยนะครับ
ทั้งซี อาร์ ดี นะครับ เราจะคอที่ราคา หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวบรูคนะครับบรูคเนี่ยจะซื้อขายสภาพคล่องเยอะหน่อยนะครับ
เป็นบรูค ครับ อืม ครับ
บรูคเนี่ยซื้อขายกันไปแล้วสามร้อยล้านนะครับแต่ตัว
อืม
ซี อาร์ ดี เนี่ยซื้อขายไปหลักร้อยล้าน
อืม
อันนั้นเดี๋ยวเราไปเคาะกันเลยนะครับผม
ครับ โอเค ก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อหุ้นนะฮะ
ซี อาร์ดี
อาร์ดีปึ๊บแล้วก็
นะครับผม
calculate นะครับ แล้วก็เข้าไป
ซื้อสองแสนหุ้น
สองแสนหุ้น อ่า กด
ตัวสองแสนบาท
ปึ๊บนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะ อันนี้เราคีย์ซื้อนะครับ ราคา เดี๋ยวนะ เข้า เราใส่ราคาก่อนนะ
ครับ หนึ่งจุดสามแปด ครับ
หนึ่งจุดสามแปดอ่า
ฟึบแล้วก็
แล้วก็ calculate อีกทีนึง ปึ๊บอ่า
สองแสนบาทนะครับ เราจะได้จำนวนหุ้น
ปึ๊บ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยหุ้นนะครับแล้วเราก็กดปุ่ม
ครับ
buy อย่างนี้เลยนะครับ
ครับผม
กดเข้าไป กดโอเค เรียบร้อย
โอเคครับอ่ะแมท
เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวบรูคนะครับผม
บรูค
บรูคเนี่ย
บรูค ปึ้งแน่นอนฮะ
เราไปดูซินะครับ เราสามารถดูอย่างเงี้ย หน้าจอจะไม่เห็นนะครับว่า Bid offer เป็นไง เราก็ไปกดตัว B ได้ครับพี่ต้น
อ่ะ ตัว B ตัว B
เราไปใส่ราคาได้เลยนะครับว่าเอาราคาไหนดีนะครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ปึ๊บ ก็
ถ้าปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ที่
ช่วง
หนึ่งจุดศูนย์สี่
ครับ
หรือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า
ก็ กดตรงนี้ก็ได้
ตัวนี้นะครับ แต่ผมไปดูก่อน
นะครับ
ตอนนั้นตอนนี้น่าจะเป็นหนึ่งจุดศูนย์ห้า
เดี๋ยวนะ
offer ครับพี่ต้น
น่าจะ offer ด้านขวาเนอะ
อ่ะเราก็เคาะขวาเลยก็ได้ครับ
ศูนย์ห้าโอเคนั้นเราก็เคาะศูนย์ห้า
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนฮะ calculate ไปเลยนะครับสองแสนบาท
จำนวนสองแสนบาท เราน่าจะได้แบบสองแสน
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
หุ้น
สามร้อยหุ้นนะฮะเรากดปุ่ม
ครับผม
buy นะครับกดโอเค
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นว่าเอ๊ะ volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญบวกกับ
ครับ
strong trend เพิ่งเข้าเนี่ยเอ่อรายวันนะเพราะเราจะเอาแบบคำใหญ่หน่อยเราต้องใช้ strong trend มาช่วย
ครับ ถูกต้องเลยครับ พี่ต้น ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราเปิดกราฟใหญ่ๆมาให้ดูกันนะครับว่าทีนี้เราจะ
ครับ
run trend กันไงพี่ต้นในเมื่อเดี๋ยวเราจะปิดจอแล้ว
อืม
ก่อนที่เราจะปิดจอ run trend เนี่ยพี่ต้นจะมองว่าข้างล่างเนี่ยเรา stop เราตรงไหนดี
stop loss ใช่ไหมครับผมคิดว่าถ้าเป็นหุ้นเรื่องของการเบรกไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็ควรที่จะเบรกขึ้นไปเลย
อืมครับ ครับ ครับผม
ไม่ควรจะกลับเข้ามาในกรอบตรงนี้ละแต่ว่ามันก็มี
ครับ
case study อย่างตอนบ้านปู
ครับพี่ต้น
เบรกไปแล้วแล้วแบบมันรูดลงมาอันนั้นเราก็จำได้ว่าเราหนีไปละ
ครับ ใช่ครับพี่ต้น
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากกราฟอย่างบรูคเนี่ยเราก็จะเห็นละเอ้ยเบรกไปแล้วนะวันนี้ต้องลุ้นว่าปิดเขียวให้ได้
อืม ครับ
ปิดให้สูงกว่าแนวแนวต้านตรงเนี้ยที่เคยขึ้นไปให้ได้ถ้าหลุดลงมาก็จะมาดู
ครับผม
low ตรงนี้ฮะก่อนที่มีการยกก็อาจจะเป็นช่วง low ที่เก้าสิบเจ็ดสตางค์
เก้าสิบเจ็ดสตางค์เนาะ
อ่าอันเนี้ยเราก็จะเป็นจุดที่อาจจะลบไปอีกสักช่องหนึ่งเป็นสักเก้าสิบหกอะไรเงี้ย
ครับ เก้าสิบหก เก้าสิบห้าก็ได้ จริงๆแล้วเรายอมได้ลึกอยู่นะพี่ต้นเพราะว่าคอนเซปต์เราคือเราจะ
อืม
run trend เพราะถ้าเกิดเราไม่โดน stop ตัวเนี้ยกำไรเราก็จะปล่อยไปตามวันเวลาเลยนะ
อืมครับ
run ไปเรื่อยนะครับนั้นเนี่ย
ก็เผื่อไว้นิดนึง
ได้ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็โอเคถ้าจะเอาแบบลึกเลยนะครับลึกเลยก็เอาแท่งนี้เลยเพราะว่านี่เป็นแท่งที่มันมีการเบรกกรอบของรอบนี้เหมือนกันก็อาจจะมองว่า low นี่เก้าสิบสามก็จะอยู่ที่เก้าสิบสองสตางค์ฮะ
stop เก้าสิบสอง สตางค์นะครับอ่ะเดี๋ยวลองคำนวณดูนะครับ
ใช่ของบรูคนะของบรูคนะ
คำนวณดูน่าจะเยอะอยู่เราต้องคำนวณที่ว่าถ้าลงมา เก้าสิบสอง สตางค์เนี่ยมันจะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเรารับได้หรือเปล่านะครับแล้วเราต้องคำนวณดู
อืม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ถ้าตามหลักของคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างเยอะครับ
ครับเพราะมันหุ้นจิ๋ว
นะครับ อืม
อ่ะเราขยับขึ้นมาก็ได้นิดนึงเดี๋ยวนักทุนก็บอกโอ้โหลึกจังเลยนะครับ
คืออย่างที่ที่ผมบอกครับว่าอ่าเราจะ run trend ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าผมจะมองอาจจะเป็นแค่แค่อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้แท่งนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แบบมีการเบรกเต็มแท่งมาครั้งแรก
ใช่ อ่ะ เนาะ ครับ
ก็ไม่ควรจะลงไปต่ำกว่าแท่งนี้
เนาะนะครับต้องไม่หลุดไส้ทั้งนั้นก็ประมาณเก้าสิบหกสตางค์เก้าสิบหกสตางค์นะครับ
ใช่ เก้าสิบหกสตางค์นะครับถ้าเก้าหกสตางค์ก็จะอยู่ที่ประมาณช่วงนี้เท่าไหร่ดีกิบ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคนี้โอเคครับพี่ต้น
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะเอานี่เอาเยอะกว่านั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวบรูคนะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง
ทีนี้ อีกตัวหนึ่งก็ซีอาร์ ดี นะครับพี่ต้น
ซี อาร์ ดี เหมือนกันนะฮะก็ขอไปดู time frame สั้นๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งเบรกวันนี้วันแรกแต่ไม่รู้ยืนได้ป่ะนะเราดูก่อนไปดู
ครับ ครับ
minute ก็อาจจะเห็นเห็นกรอบที่ตีไว้เมื่อสักครู่
เอาพี่ต้นเราซื้อเรากำไรแล้ว
เรียบร้อยโอ้ไวเกิน
<laughs> กำไรไป
อันนี้มี strong trend หนุนนะ strong trend หนุนนะนักทุนนะลองไปใช้ได้
ไว เกินเดี๋ยว เรา เราเอา gap นี่ได้เลยไหมพี่ต้นเนี่ย gap
ช่วงนี้เลยครับ
เนาะ gap
ถ้า stop เล่นด้วย gap ก็ถือว่าเยอะนะครับ
หรือว่าเอา low เมื่อวานนี้
เอา low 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 ของตัวนี้ก็ได้ครับ
low low gap เมื่อวานพี่ต้น อ๋อแค่นี้พอ
ใช่เพราะว่า stop loss จะได้ไม่เยอะ
โอเคครับ
นะครับแต่ถ้าแบบมันลงมากินก็ยอมไป
ก็ หมายความว่าหลุด หนึ่งจุดสามสาม ลงมาเนี่ยออกเลย
ครับ ถูก
ก็ต้องเป็น หนึ่งจุดสามสอง โอเคครับ
นะครับคือเราอาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอ้ยมันจะมันจะลงมาหรือเปล่าเดี๋ยวตอนนี้ซื้อมันขึ้นเลย
ครับ ครับ
ถ้าเบรกไปได้ก็ดีแต่ราคาอ่ะ
จริงๆผมอยากจะให้เบรกเลยเนี่ย
ราคาจะมีวิ่งในกรอบก็ได้เหมือนเหมือนเหมือนรูปแบบตรงเนี้ยเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าเขาก็วิ่งมาแล้วรอบหนึ่งเห็นไหมรอบนี้
ครับ อ่าครับ
เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น story เดียวกันไหม แต่เห็นว่าเขาพักตัวเขาไม่หลุด อันนี้ก็ต้องลุ้นดูนะครับ
ครับผม อืม
ว่าจะฝ่าได้ไหมอ่านั้นเดี๋ยว stop loss ก็อาจจะอยู่ช่วงนี้ก็ได้ครับ low ที่ หนึ่งจุดสามสอง ใช่ไหมฮะ
ครับผมก็ตบหลุด
สามสิบ ก็ได้ฮะเอาจริง
อ่าหลุดหนึ่งจุดสามศูนย์ stop loss เลย
เออ นะครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็กำไรอยู่แล้วนะ
อ่าอันนี้
จริงๆเนี่ยครับสองช่องแล้ว ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ
อืม
เราก็ไปวางแผนเทรดเลย คือเรามาที่ตัว Auto Order ที่ตัวพอร์ตนี้
Auto order ตัวนี้ ตัวนี้
อ่า ครับผมแล้วก็เข้ามา
ปึ้ง ปึ๊บ Auto Order นะครับ
ตัว
อ่ะ มาที่ตรง buy sell ตรงนี้นะครับ Auto Order แล้วก็ สี่สามศูนย์สาม ตรงนี้
จริงๆแล้วเราจะมีตัว Sell New Stock รอมาแล้วนะครับแต่เราจะมาแก้นะครับ
ที่รอไว้แล้วนะ นะ
เราก็จะมาแก้ข้อมูลเห็นไหมครับ
ปึ๊บตัว sell ตัวนี้
เพราะว่าบรูคเดิมที่ตัว S อ่า ซี อาร์ ดี เนี่ยเดิมทีถ้าเราทำตามแผนเนี่ยจะ stop loss อยู่ที่สามอ่าหนึ่งจุดหนึ่งจุดสามสามใช่ไหมพี่ต้น
หนึ่งจุดสามสาม ก็มาใส่
ถ้าเกิดตัว ซี อาร์ ดี ต้อง stop loss ที่อ่า
สามศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์
เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบหกสตางค์ครับพี่ต้น
ใช่เพราะสี่ศูนย์แล้ว stop loss สามศูนย์ เราลบไปสักช่องหนึ่ง
อ๋อส่วน ซี อาร์ ดี ใช่ไหม
ใช่ ซี อาร์ดี
อ่า ซีอาร์ ดี สามศูนย์ใช่ครับผม
สามศูนย์นะครับ Take Profit นี่เรายังไม่ตั้ง
ยังไม่ตั้งออกเลยรันเทน
เพราะว่าเราแค่มาตั้งว่า เอ้ย ถ้าผิดเรายอมเลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็นี้เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ไปเลยครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย หุ้นที่เรามีนะครับ อันนี้ติ๊กเป็น limit นะครับ แล้วก็เรากดปุ่ม add ปกติเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
กดโอเคนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะ เรากำลังใส่ ซี อาร์ ดี ตัวใหม่ ตัวเก่าที่เป็น Sell New Stock เนี่ยเราลบทิ้งไปก่อน
ครับ ก็คือตัว stop loss ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่า ลบไปก่อนแล้วก็กดตุ้ง
เราก็ออกไป
อ่า ตัวใหม่นะครับ
ครับผมนะตอนนี้บรูค
อ่าก็จะเห็นราคาตัวใหม่นะครับ
ส่วนบรูคเราจะโดน cut loss ที่ราคาอ่าเก้าสิบหก สตางค์ครับพี่ต้น
เก้าหกสตางค์ก็ใส่ตรงนี้ครับ
ครับ
เปลี่ยนเป็นบาทก่อนนะครับ ปึ๊บ ศูนย์จุดเก้าหก
จุดเก้าหกนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า ศูนย์ศูนย์แล้วมั้งฮะอ่า
เก้าหกอ่าครับผม
โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วฮะ ก็ใส่เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด
กด add เลยเรียบร้อย
ปุ่ม add ได้เลยนะครับกดโอเค ปุ๊บ แล้วก็มาลบ book ตัวเก่าฮะ
ครับ
นะครับ แล้วก็มากดกดสตาร์ตรงนี้
สตาร์ท
อ่า เป็น book ตัวใหม่นะ
นี่เลยนะครับงั้นเราก็จะเห็นเส้นสีส้มๆแล้ว
ครับ
เราก็ได้แผนเรียบร้อยแล้วพี่ต้นหนึ่งเราได้หุ้น
อืม
up trend
ครับ
ลุ้น run trend รอบใหญ่ แถมมีการเบรกกรอบสะสมทั้งคู่
อ่า ครับ
แล้วเราก็วางแผน stop loss ข้างล่างเราแล้ว
อ่า แล้วก็
เราก็ทำการปิดจอครับพี่ต้นปิดจอเลย
ปิดจอเลยนะครับ อันนี้เราก็ดูมี strong trend เป็นเพื่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าจะ strong มากน้อยแค่ไหนนะครับ
เรียบร้อยครับผม
ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับ
เท่านี้พี่ต้นก็สามารถไปเชียงใหม่หัวหิน ไปหลีเป๊ะ
<laughs>
ไปเที่ยวญี่ปุ่นเชียงใหม่ได้หมดเลย
ไปรีเป๊ะ ครับ นะ เชียงใหม่ช่วงนี้ต้องระวังหน่อย
เออเนาะพี่ต้นนะ
นะครับ ก็ยังไงก็เดินทางดูแลตัวเองกันดีๆแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผม แต่ข้อดีก็คือหลังจากนี้พอร์ตของเราก็จะเหมือนกับเราดูหุ้นทุกวันเลย แต่เราไม่ต้องมาเฝ้าจอแล้ว
อืม อืมครับ
เราก็ให้ระบบ auto order จัดการให้
ครับ
นักทุนสามารถใช้ trick นี้นะครับในการวางแผนในการเทรดแล้วก็ไป adapt ในการลงทุนได้เลยนะครับผม
ครับผม โอเค ท่านที่ต้องการในส่วนของฟีเจอร์ดีๆนะครับแล้วก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
สแกนเปิดบัญชีกับเรา
ครับผม
นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของ Finansia HERO ด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมกับต้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ